สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชวามาพบกันในคอร์ส Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit นะคะ รุ่นที่ 1 เราจัดมาถึงครั้งที่ 6 แล้วค่ะ มาได้ครึ่งทางและจาก 12 ครั้งนะคะ แล้วก็มาถึงคำถามที่ 3 ค่ะ จาก 7 คำถามค่ะ เพราะฉะนั้นพี่วาก็มีความตั้งใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ กับราชินีนักถามทั้ง 3 ท่านที่ได้นำคำถามทั้ง 3 คำถามไปฝึกใช้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ จึงมีความตั้งใจที่จะเปิดรุ่นที่ 2 ค่ะ Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit รุ่นที่ 2 นะคะ จึงทักทายมาพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ และก็ขอเชิญชวนนะคะ โดยจะเริ่มครั้งแรกในต้นเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวรอผู้สมัครมาแล้วมาจัดสรรกันค่ะ สามารถที่จะลงมติกันได้ว่าจะเป็นวันไหนดีนะคะ เป็นช่วงค่ำ2 ทุ่มถึงประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วส่วนค่าอบรมนะคะ มีหนังสือให้1เล่มนะคะ หนังสือ The Coaching Habit 1 เล่ม แล้วก็มีสมุดโน้ตนะคะ พร้อมกับซองใส่อย่างสวยงามค่ะ ค่าอบรมสำหรับท่านที่ทักทายแล้วก็ลงทะเบียนภายในวันที่ 20 กันยายนนี้นะคะ พี่วาก็เสนอในค่าอบรมเดิมค่ะ ท่านละ 3,000 บาทจำนวน 12 ครั้งหรือ 3 เดือนนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่สะดวกนะคะ อบรมในครั้งที่ 1 นะคะ ก็เชิญชวนมาในครั้งรุ่นที่ 2 นี้ได้นะคะ ค่าอบรมที่ท่านที่จะลงทะเบียนไม่เกินวันที่ 30 กันยายนนี้ ก็ท่านละ 4,000 บาทนะคะ ถ้ามา 2 ท่านก็รวม 7,000 บาทค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ